ข่าวเกาหลีร้อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วครับติดตามกับพี่ออมใน Seoul Inside ครับ
วันนี้ก็มีข่าวของซีรีส์ของทางเกาหลีใต้เรื่องนี้เดี๋ยวออมจะเช็คสักหน่อยว่าเอ๊ะเขามารีเมคหรือเปล่าเพราะว่าของทางฟากฝรั่งก็มีกับ The Beauty and the Beast นั่นเองซึ่งคนที่จะมารับบทนะคะเด่นเลยก็คือมินอาจาก Girl's Day ค่ะ Dream T Entertainment นะคะต้นสังกัดของมินอาไอดอลสาวแห่ง Girl's Day ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าเธอจะสวมบทนำใน The Beauty and the Beast Drama Series เรื่องใหม่ของทางสถานีโทรทัศน์ SBS ค่ะโดยเธอจะสวมบทเป็นกงชิมตัวละครที่มีเสน่ห์และก็เต็มไปด้วยความน่ารักดึงดูดใจเป็นนางเอกของดราม่าซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ทางด้านมินอาเองก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าเธอเนี่ยจะมารับบทเป็นนางเอกในซีรีส์เรื่อง Beauty and the Beast ที่ขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่าจะออกอากาศที่เกาหลีเมื่อไหร่ค่ะ แต่ในที่สุดนะคะเธอก็บอกว่าเธอจะพยายามอย่างเต็มที่เลยนะคะกับการสวมบทเป็นกงชิมเพราะว่านี่นะคะก็คือการถือบทนำครั้งแรกของเธอนะคะเธอจะทุ่มเทไปกับการแสดงแบบสุดตัวเพื่อให้สมกับที่ทีมผู้สร้างเนี่ยไว้ใจให้เธอมารับบทนี้ค่ะโดยมินอาได้ขอให้แฟนๆติดตามชมดราม่าซีรีส์เรื่องนี้ด้วยส่วนพระเอกนะคะก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วว่า NamGoongMin จะเป็นผู้มารับบทนี้ค่ะ ถ้าเกิดสมมติไม่ใช่เวอร์ชันเดียวกันกับของทางฝรั่งนะคะ
ครับ
ชื่อของเรื่องก็น่าจะพูดถึง character ได้ประมาณหนึ่งนะ Beauty ก็มีความน่ารักสดใสส่วน Beast น่าจะเป็นพระเอกที่แนวแบบกวนๆดุๆอะไรแบบนี้หน่อยไหม
ค่ะ
ต้องรอลุ้นกันนะคะ